เมื่อไหร่แต่ทรัพย์สมบัติภายในคุณงามความดีของเราบุญกุศลของเรานี่ต่างหากและเป็นของเรา ฉะนั้นมาเมื่อรักษาศีลอุโบสถกันมารักษาศีลภาวนา เรามาภาวนาดูว่าอะไรเป็นอะไรสังขารร่างกายก้อนนี้เป็นยังไงโยมสังเกตได้ไหมความวุ่นวายของโยมตั้งแต่เล็กๆจนถึงปัจจุบันนี้คิดว่ามีครอบครัวมีผัวมีเมียแล้วก็จะสบายก็ไม่ใช่อีกมันก็ทุกข์อีกแบบหนึ่งใช่ไหม เป็นเด็กก็ทุกข์แบบเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ทุกข์แบบผู้ใหญ่มีครอบครัวก็ทุกข์แบบครอบครัวเป็นคนในฐานะอะไรก็ทุกข์ในฐานะอันนั้นเป็นเศรษฐีก็ทุกข์แบบเศรษฐีเป็นราชาก็ทุกข์แบบราชาเป็นข้าราชการก็ทุกข์แบบข้าราชการทหารตำรวจก็เหมือนกัน ก็ทุกข์กันลักษณะอย่างนั้น เมื่อมันทุกข์กันทุกคนพระพุทธเจ้าจึงว่าโลกนี้เป็นทุกข์โลกนี้หาความสุขไม่ได้ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่และทุกข์ดับไปนอกจากทุกข์จะเอาอะไร ในสังขารร่างกายก้อนนี้มันเอาไม่ได้เห็นไหมโยม นอนติดเสื่อติดหมอนบางทีจะกินก็กินไม่ได้เพราะมันไปมาไม่ได้หิวก็หิวปวดก็ปวดเมื่อยก็เมื่อยแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นอะไรเพราะมันเป็นของมันเอง เมื่อเราทำไงผลสุดท้ายเราก็ต้องตาย นี่แหละนักปราชญ์บัณฑิตท่านบอกว่าให้ตายก่อนตาย หมายถึงว่า จิตของเรามันจะแตกดับช่างมันให้จิตของเราเนี่ยอย่าไปทุกข์อย่าไปร้อน อย่าไปกระวนกระวายให้เอาธรรมะเป็นธรรมชาติที่รู้เห็น มันเป็นอย่างนี้แหละนี่แหละคือสภาวะท่านว่าให้มารู้ มาตรัสรู้ความแก่เป็นอย่างนี้เนาะคนความเจ็บเป็นอย่างนี้เนาะคนแล้วความตายเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วความพลาดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นอย่างนี้เนาะแล้วจะเอาอะไรกับมันมันเอาไม่ได้จริงๆโยม มารู้ตามความเป็นจริงให้เห็นเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ ทำความเข้าใจกับมันเสีย ก็อย่าไปทุกข์กับมัน ถ้าเมื่อเราทำความเข้าใจกับมันเหมือนกับกูรู้แล้วว่ามันจะต้องตายยังไงแน่นอนแน่นอนแน่นอนตายแน่นอน เหมือนกับเราดื่มน้ำจะหมดแก้วหมดแน่นอนดื่มเข้าไปดื่มเข้าไปสองอึกสามอึกก็หมดแล้ว ท่านี้หมดไปเอาที่ไหนก็ต้องหาน้ำมาใหม่นี่แหละเกิดใหม่เลยโยมแล้วก็ดื่มใหม่อีก ก็เกิดใหม่อีกก็ดื่มใหม่อีกแต่ แล้วจะสิ้นสุดกันตรงไหนโยมตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายการหัวเราะของโยมมีกี่ครั้งตั้งแต่เกิดมา การร้องไห้ก็เหมือนกัน ตั้งแต่เกิดมามีกี่ครั้ง รู้ไหม <laughs> ไม่มีใครรู้หรอกโยม แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ โยม คิดได้ไหม <laughs> อาตมาว่าสภาวะอันนี้แหละ ที่เรามองข้ามว่ามันเป็นสภาวะที่เราต้องมาศึกษา การทำอยู่ซ้ำๆซากๆเราก็เลยเพลิดเพลินอยู่ในการกระทำ ว่ากินทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้ว <coughs> เป็นความสุขถ้ามองเผินๆก็ถูกต้องถ้ามองกันลึกๆแล้วโอ้มันหาความสุขไม่ได้โยมเอ้ย วัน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  วันแล้ววันเล่าจนกระทั่งแก่เฒ่าไปเราทำกระทำทำซากๆเห็นไหมโยม โยมพูดตื่นเช้ามาโยมก็พูดคำเดียวนั่นแหละ <laughs> ปีแล้วปีเล่า ปลุกให้ลุกมันก็ไม่ลุกปลุกให้ทำมันก็ไม่ทำทำมันก็ไม่ทำไม่ทำไอ้สิ่งที่ไม่ทำมันก็ทำสิ่งที่ไม่ทำหรือให้ทำมันไม่ทำ มันก็เลยสับสนไปหมด บางทีไม่ควรจะทำมันก็ทำบางทีควรทำมันไม่ทำอันที่ควรนี่ควรทำก่อนกับทำที่หลังควรทำที่หลังกับทำก่อนโอ้ยวุ่นวายกันไปหมดวุ่นวายกันจริงๆนะโยมนะฉะนั้น สภาวะสังขารร่างกายก้อนนี้มันเป็นสภาวะธรรม เราต้องมาทำความเข้าใจกับมันให้ได้โยมมาศึกษาธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสให้ได้ถ้าคนใดศึกษาธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไว้เนี่ยอาตมาว่าสบาย อาตมามานั่งดู น้ำมันไหล โอ้นี่คือสภาวะ เราเห็นแม่น้ำที่ต่ำสูงอ่ะที่ต่ำ กับที่สูงเนี่ยมันจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำและมันจะไปอยู่ในที่เสมอกัน ลำดับน้ำนะ ลำดับน้ำมันจะไม่สูงไม่ต่ำมันเสมอกันถ้ามันเสมอกันแล้วมันจะอยู่ มันจะไปไหนไม่ได้ นะฮะทีนี้ คนเราทุกคนนี่นะ ฉะนั้นเราเกิดมาแก่แก่เก็บแล้วตายแก่เก็บแล้วก็ตายอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้มันก็ไหลไปอย่างนี้ไม่มีคำว่าสิ้นสุดเกิดมาต้องแก่ต้องเก็บแล้วก็ต้องตาย นู่นแหละอยู่มันจะเป็น ไม่ไหลกับต่อเมื่อที่มันไปถึงจุดนั่นแหละ ทะเลนี่มันเป็นสิ่งที่รับลมรับน้ำที่ตกมาจากท้องฟ้า ตั้งแต่เราเกิดมาในฝนตกมาเท่าไหร่เคยเต็มทะเลไหม ฉะนั้นสัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้เกิดมาเท่าไหร่ก็คือไม่เคยเต็มโลกอยู่ มีแต่ขยายโลกให้กว้างขึ้นขยายโลกให้กว้างขึ้น ฉะนั้นสังขารร่างกายก้อนนี้ท่านทั้งหลายปราชญ์บัณฑิตว่าควรเก็บสิ่งที่มันมีประโยชน์ใส่เธอบ้างก่อนที่มันจะตาย สั่งสมข้อมูลดีๆเอาไว้ในดวงจิต ส่วนสังขารร่างกายเนี่ยไม่นานเท่าไหร่ก็ไปแล้วอยู่ฉะนั้นพยายามว่าอย่าให้มันประโยชน์ที่เปล่าประโยชน์ควรจะได้สักอย่างหนึ่ง ต่อวัน อย่างน้อยได้อะไรสักอย่างหนึ่งในการทำอย่างน้อยได้สักอย่างหนึ่งในการพูดหรือการคิดนึกของตัวเองก็ทำไปวันนี้ควรทำอะไรเนาะเรา วันนี้ก็ทำอันนี้เอาทำไปเลย วันนี้ทำอันนี้ก็ทำไปเลยอย่าให้มันว่างเปล่าอย่าให้มันปราศจาก ให้มันได้ประโยชน์จริงๆต่อวัน อาตมาเห็น พระก็ดีเห็นญาติโยมก็ดีบางคนโอ้ยกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนโอ้ยโยม นึกถึงที่เขาเลี้ยงหมูไว้ เลี้ยงไก่ไว้ให้กินนอนให้กินนอนให้กินนอนกินนอนผลสุดท้ายเขาก็จับมาเชือดอยู่ อาตมาไปอยู่ประเทศลาวอยู่หลายเดือน ก็เลี้ยงหมูไว้เป็น คอกๆนะนี่เลี้ยงหมูไว้ตามธรรมชาติ ถึงเวลาเขาก็เอามาเชือดอยู่ มันใช้เชือดตีหัวสามโป๊กโป๊กสามทีร้องสามทีสี่ทีก็เงียบ เอาเฉือน หนังออก แล่หนังออกเอาเนื้อมาบริโภคกัน คนนี้ก็คงจะเหมือนกันนะมั้ง กินนอนกินนอนกินนอนเฉยๆตื่นขึ้นมาก็โอ้ยแล้วผลสุดท้ายก็ตายอยู่โอ้น่าเสียดายจริงๆอาตมาว่าเสียดายชีวิตที่นั่นเกิดมาเป็นมนุษย์น่าทำประโยชน์มากกว่านั้น ทำยังไงเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและคนอื่นเอ้าอย่างน้อยก็ให้มีประโยชน์ตัวเองและคนอื่น ประโยชน์ยังไงประโยชน์ต่อตัวเองและคนอื่น เห็นไหมโยมเวลานี้เราทำประโยชน์เช่น ผู้ที่รู้เรื่องยา ผู้ที่รู้เรื่องของต้นไม้ เขาเอาต้นไม้มาทำยา ผู้ที่มีความฉลาดเขาเอาต้นไม้มาทำบ้าน ผู้ที่เขามีความฉลาดเอาวัตถุธาตุต่างๆมาเป็นเครื่องใช้ไม้สอยในที่เราใช้กันปัจจุบันเนี่ย เช่นเหล็กก็ดีต้นไม้ก็ดีอะไรก็เลยแต่หลายอย่างอยู่ มันทำได้หมดโยมถ้าคนที่มีความฉลาดนะฮะ แม้กระทั่งพื้นดินที่เรามาทำเป็นบ้านเนี่ยเช่นเอาไปเผาไฟเป็นอิฐเข้ามาเนี่ยก็เป็นดินนั่นแหละโยมแต่มันเป็นอิฐเอาต้นดินเอาดินเนี่ยเป็นเผาไฟเป็นตุ๊กตาบ้างเป็นการ์ตูนบ้างเป็นโน้นเป็นนี้ขึ้นมามันก็เป็นดินนี่แหละโยมเป็นไหเป็นอะไรขึ้นมาเป็นก็เป็นดินที่คือคนที่มีความคิดมีสติมีปัญญา และมันก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมหรือต่อสังคม คือพูดง่ายๆว่าครอบครัวเรานี่คุณพ่อคุณแม่เป็นคนหามามันประโยชน์หมดทุกคนในครอบครัวนี่ ลูกกี่คนกี่คนมาทานมาดื่มมาพักมาผ่อนมาไปมาอยู่สะดวกกันสบายกับเพราะคุณพ่อคุณแม่เป็นคนหาใช่ไหม สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องมาศึกษาว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปแล้วเราหาความดีไม่ได้ศีลเราไม่มีธรรมเราไม่มีไม่เคยทำบุญทำทานเลยโยมเกิดมา มีแต่ความมัวเมาแต่ความลุ่มหลงมีแต่ความเพลิดเพลินในกามคุณทะเลาะกันด้วยการด่าด้วยการว่าด้วยการทะเลาะวิวาทต่างๆแล้วก็หาความสุขไม่ได้เลยโยมเห็นแล้วน่าสงสารจริงๆฉะนั้นวันคืนล่วงไปควรทำประโยชน์ให้มันได้โยมอย่างน้อยมารักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาทำกิจกรรม อย่างน้อยเก็บดอกไม้บูชาพระกาไหว้บูชาคุณนึกถึงคุณพุทธเจ้าธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าหรือคุณบิดามารดาปฏิบัติตัวเองให้มันดีอยู่ในขอบของศีลธรรม เมื่อเรามีศีลธรรมดีโยมโอ้จิตใจของเราก็จะดีเบิกบานทุกวันวันไหนอย่าให้จิตใจมันเศร้าหมองนะโยมนะ ให้จิตใจเบิกบานร่าเริงให้มันอยู่กับธรรมะอย่าไปอยู่กับอย่างอื่นนะโยม เอาใจไปฝากไว้ตรงไหนทุกตรงนั้นนะโยม <laughs> อย่าเอาใจตัวเองฝากกับคนอื่นนะไปฝากไว้กับพ่อกับแม่ไปฝากไว้กับคนใดคนหนึ่งไม่ได้โยมฝากกับตัวเองนั่นแหละตัวของเราเป็นตัวของเรา นะเอาไปฝากไว้เดี๋ยวหายนะโยม คนนี้เราไว้ใจที่สุดแล้วก็ฝากเงินไว้ฝากทองไว้นะคนนี้เราไว้ใจที่สุดก็ฝากผัวไว้ฝากลูกสาวไว้ฝากเมียไว้หมดนะโยมไม่มีเหลือเลยนะจะบอกให้ <laughs> อย่าไปฝากใครไว้เป็นเด็ดขาดใจของตัวเองเป็นตัวของตัว เงินทองก็เหมือนกันฝากไว้ในครั้งพุทธกาลก็มีนะ มีเรื่องไหนเรียกว่าได้ยินไหมที่เขาเรียกว่า ชูชก ก็เพราะเพื่อนไปฝากเงินไว้ฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้หรือฝากเพื่อนไว้ผลสุดท้ายเพื่อนโกงเงินไปหมดเอาไปเล่นเอาไปกินหมดเอาไงก็เดือดร้อนตามมา <laughs> นั่นแหละคือไม่มีใครที่จะไว้ใจได้เท่ากับตัวเองนะโยม ดังนั้นเราจะพยายามไว้ใจตัวเองถ้าเราไว้ใจตัวเองพึ่งตัวเองนั่นแหละคือการเวลาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเราพยายามหาอะไรหาคุณสมบัติหาคุณงามความดีเข้าตัวเองให้ได้ ถ้าพูดถึงเรื่องของพระสงฆ์ถ้าเรียกว่าเจริญเมตตาภาวนาวันนี้จิตที่เราโหดเหี้ยมที่สุดหยาบคายที่สุดเราจะทำให้จิตมันนิ่มนวลที่สุดจิตมันอ่อนโยนที่สุด นะฮะ วันนี้จิตที่มันแข็งกระด้างจิตที่ไม่มีคุณสมบัติจิตเราพยายามชำระจิตตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ทำละทุกวันอยู่ เมื่อเราชำระทุกวันเนี่ยอาตมาเชื่อมั่นว่าความสะอาดความหมดจดทั้งจิตใจจะมี บุญกุศลเหมือนกันเราทำทุกวันทุกวันทุกวันอยู่นะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่างที่ว่ามาแล้วมันเป็นบ่อเกิดของบุญโยมมีมือสองมือนี่โยมมือเท้าสองเท้านี่กราบด้วยโยมไหว้ด้วยโยมเคารพนบน้อมกิริยามารยาทการพูดการจามันเกิดมาจากตรงนี้แหละโยมไม่ได้เกิดมาจากที่ไหนเกิดมาจากการกระทำของเราเอง แต่ถ้าเราทำของเราแล้วอาตมาเชื่อมั่นว่าบุญกุศลจะเกิดมาแน่นอน เมื่อบุญกุศลเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จะ แน่นอนโยม มีความสุขทั้งปัจจุบัน ถึงจะไม่มีทรัพย์มากมายไม่มีเงินทองมากมายไม่มีตำแหน่งสูงส่งในสังคมมากมายเท่าไหร่แต่เราก็มีความสุข เพราะว่าเรามีคุณสมบัติทางด้านจิตใจ บางคนบางท่านมีคุณสมบัติทางด้านจิตใจนะฮะเงินทองเข้าของก็มากมายอีกต่างหาก เรียกว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีกับมีคุณสมบัติทางด้านจิตใจมีความเมตตามีความเอื้ออารีต่อมนุษย์ทั้งหลาย ในเมื่อมีความอบอ้อมอารีระหว่างกันและกันอยู่ด้วยกันมีความสุขตัวเองมีสุขก็จะให้คนอื่นมีสุขด้วยใช่ไหมโยม ดังนั้นสิ่งที่เราให้คนอื่นมีสุขก็เพราะเรามีสุขแล้วจึงให้คนอื่นได้ ถ้าเรามีความรู้ความฉลาดถึงจะสามารถแนะนำคนอื่นได้ถ้าเราเป็นช่างจึงจะแนะนำคนอื่นให้เป็นช่างตาม แต่ในเมื่อเราทำแล้วสิ่งที่เราได้คือนั่นแหละคือวันคืนล่วงไปล่วงไปเราไม่ขาดอยู่ ศีลธรรมเราก็มีเงินทองเข้าของเราก็ได้อาตมาว่าเดือนหนึ่งมีวันพระอยู่4 วัน ฮะ4 วันนี้ขอให้พระเถอะโยม ปีหนึ่งจะมีกี่วันก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าเดือนหนึ่งมี4 วัน นะเอา4 วันไป คูณกับ12นี่มันจะได้กี่วันไปบวกอะไรกันแต่ว่ากันไป ดังนั้นเมื่อเรามาคิดว่าเดือนมันก็เดือนกว่าๆมันก็โอ้โหน่าจะให้ได้นะโยมอาตมาว่า เอาวันพระนี่มาทำคุณงามความดี คืออย่าให้วันคืนล่วงไป ล่วงไปวันนี้วันพระแล้วโบราณก็ว่าวันโกนให้ละวันพระให้เว้น หมายว่าให้ละจากการทำมาหากินซะบ้างสักหนึ่งวันให้เว้นจากการทำบาปซะบ้างสักหนึ่งวันแล้วก็มาทำบุญทำทานซะบ้างมาชำระกายชำระจิตให้หมดจดวันนี้ปราศจากในการทำบาปทั้งปวงนะ ปราศจากในการทำชั่วหรือคิดชั่วหลายๆอย่างมาคิดที่ดีทำที่ดีต่อพุทธศาสนาต่อตัวเองนั่นแหละ ก็เรียกว่ามาปรับปรุงตัวเองบ้าง การเวลาผ่านไปผ่านไปมันเรียกกลับไม่ได้จะมาเพลิดเพลินร่าเริงอยู่โยมเคยเห็นไหม เวลานี้หน้านี้เป็นหน้าน้ำเดี๋ยวก็น้ำมาฝนตกมาน้ำท่วมปลาไปเลยโยม เป็นส่วนมากปลาที่มันไปกับปลาตัวนี้น้อยปลาไม่มีเหตุมีผล เป็นปลาตะเพียนปลาสร้อยปลาซิวอะไรพวกนี้ไปตามน้ำน้ำเนี่ยก็ไปโยมขึ้นบกขึ้นโขนขึ้นพอน้ำลด ไปเกยตื้นอยู่ที่สถานที่ต่างๆโอ้ตายกันเกลื่อนกลาดหมด ส่วนปลาใหญ่ๆฮะ เช่นปลาที่มีอายุยืนปลาใหญ่ๆเช่นปลาบึกปลาสวายปลาอะไรเนี่ยเช่นเจ้า เนี่ยพวกนี้มันจะไม่หนีอยู่มันจะอยู่น้ำที่เดิมน้ำหนีกับน้ำลึกขนาดไหนมากมายเท่าไหร่มันก็ไม่ไป นะ มันจะอยู่ตรงนี้คือมันรู้ว่าการเวลาของมันอ่ะมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องตายแน่นอนไปต้องตายแน่นอนนะเหล่านี้เป็นต้นผลสุดท้ายก็อย่างนั้นจริงๆอยู่ เราจะมายึดในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าว่ามันต้องแน่นอนคนมันต้องตายนอนพยายามยึดเอาคุณงามความดีให้พระบ้าง วันสี่เดือนหนึ่งให้พระ4 วันเรียกว่าวันพระ มาปฏิบัติถึงเราจะไม่มีโอกาสเวลามันไม่ค่อยจะมีไม่อำนวยก็อยู่บ้านก็ได้โยมตั้งสัตว์เอาไว้ปฏิบัติวันนี้งดเว้นจากการทำบาปทั้งปวง รักษาศีล5รักษาศีล8รักษาศีล8หรือศีลอุโบสถ ทุกวันโยมอันนี้อาตมาไม่ได้ไปยัดเยียดให้โยมนะอาตมาพูดให้ฟังโยมจะทำไม่ทำก็เรื่องของโยมแต่อาตมาว่าตรงนี้คือเป็นบ่อเกิด เป็นบ่อเกิดศีลเป็นบ่อเกิดธรรมเป็นบ่อเกิดบุญเป็นบ่อเกิดความสุขนะ คนจะมีความสุขได้เพราะการประกอบแต่นั้นศีลธรรมจะเกิดขึ้นมาได้ด้วยการกระทำไม่ใช่มาว่าการที่ว่าตามพระได้เนี่ยไม่ใช่คนได้ศีล ไม่ใช่คนมีศีล ใครว่าตามพระได้หรือว่าปาณาทินาเนี่ยไม่ใช่คนมีศีลไม่ใช่คนมีธรรม คนมีธรรมคือคนที่งดเว้นจากการทำชั่วทั้งหลายทั้งปวงนี่เป็นกฎระเบียบเป็นข้อห้าม เหมือนกับคนเขียนขึ้นมาเขียนด่าใครเขียนว่าใครเขียนให้หลายป้ายสีใครเขียนยังไงก็